สายธารไหลผ่านใจดังความคิดเลื่อนลอยมองเห็นความจริงงดงามในการยึดติด เส้นทางแห่งสติ ทอดยาวสู่ขอบฟ้าปลดปล่อยร่างกายจากพันธนาการทั้งปวง ลมหายใจบริสุทธิ์สัมผัสความว่าง ก้าวข้ามอารมณ์ร้อนเย็นดังน้ำค้าง ร่องรอยความคิดคอย คอยจางหายไป เหลือเพียงสวรรค์แห่งปัจจุบันณตรงนี้ จิตใจนิ่งสงบราวกับคลื่นน้ำใสสะท้อนความจริงแท้ณปัจจุบันขณะวาดภาพชีวิตผ่านและสติสัมปชัญญะปราศจากคติไร้ขอบเขตความคิดสัมมาสติ Flow of consciousness กระแสแห่งจิตสติรู้ตื่นอยู่กับความเป็นจริง Mindfulness awakens truth อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความทุกข์อนัตตาความไม่มีตัวตนห่างไกลจากตัณหาสู่อิสรภาพภายใน ในห้วงเวลาอันไร้ขอบเขตวางใจเป็นประภัสสไร้ความยึดมั่นก้าวข้ามวัฏสงสารสู่ความสมบูรณ์นิรันดร์สัมมาสตินำทางสู่ความหลุดพ้น สติคือประตูสู่อิสรภาพ